ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโจลินระบาย
เออสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นอะไรคะเป็น
วันนี้เป็นแกะค่ะ เป็นแม่สาวขนแพง
แค่ คือภาพที่เราติดกับโจลินคือเท่เว้ยแล้ววันนี้คือแบบแนวน่ารักอะมีอะไรอยากระบายไหมคะ
ถ้าช่วงนี้หนูอยากระบายหนูรู้สึกว่ากินแล้วลงพุงหนูอยากกินแล้วไม่ลงพุง
เฮ้ย
อันนี้ข้าวแมวพี่เราออกสื่อไม่ได้เราข้าวแมวเอา
เอวเท่าไหร่คะบอกได้ไหม
น่าจะยี่ห้า
ขอเคล็ดลับให้ทางบ้านคุณเป็นแบบนี้
เอาจริงหนูก็ท้อใจหนูเน้นข้าวแมวเอาข้าวแมวแล้วมันเก่งไปในตัวพอมันเก่งไปในตัวแล้วยิ่งเราเต้น perform เงี้ยเจอสดเนี้ยมันเหมือนการ warm กล้ามเนื้อไปด้วยเหมือนกล้ามเนื้อมันกระตุกไปเรื่อยๆแล้วมันเก่งแล้วมันก็ขึ้นเองมันก็ปุ๊บลงเองเราต้องข้าวแมวบ่อยๆที่สุดแต่ว่าซันสุอร่อยค่ะ
เออเออ แล้วตอนถ่ายแบบตะเกีย เอ้ย เอ้ย
แต่ว่าเกรงท้องไว้เห็นไหมล่ะ
อาหารที่กินบ่อยช่วงนี้คืออะไรฮะ
คือถ้าตอบแบบรักพี่หนูจะตอบว่าซันสุมาล่าอันนั้นหนูกินจริงแต่ว่าถ้ากินบ่อยกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วกินลูกชิ้นปะ
กิน
กินเส้น
กิน
กินทุกอย่างในจานกินหมดจานไหม
กิน กินแต่เวลาจะซดเราก็จะทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะลงพุง
กินวันหนึ่งกี่มื้อฮะโจลิน
วันหนึ่งแล้วแต่ตื่นถ้าตื่นสายก็มื้อเดียวตื่นเช้าก็สามมื้อวันนี้หนูกินเช้าไปแล้วหนูว่าหนูกินสามแน่เลยวันนี้
ตื่น อืม เคล็ดลับนะคะฮึบบ่อยๆฮึบบ่อยๆข้าวแมวเอลยี่สิบสี่ต้องข้าวแมวค่ะหนึ่ง
เขมวไว้นะคะทุกคนอย่าให้เขารู้ ทุก